ไอ้สิงห์ครับไอ้สิงห์สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้สิงห์ไอ้พี่อ๋อสวัสดีครับ
เอาบัก
ไอ้สิงห์
สวัสดีแกบ
มือนี่เขาเปิดอ่างงบหน่อยไหมนี่ใส่สร้อย
เอาบ่แกเปิดมึงไม่ใช่นี่
โอ้ยมาแต่นี้จากเอาแม่มาหันแล้วอะไอ้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสู้ๆกันไปอีกแล้ว
เอ้าอะไร
ไปอาบอมหนวดกันไปเอามาเหมือนกันละ นะ
ยังไงเนี่ย
ยังมาหอดคุณละเมื่อยแอ่แล่
โอ้ย
แม่งเอาแม่มันกับมาบ่เนี่ย มุดอุ้ยปุ้ยแล้วไป
มึงทำมึงพูดอะไรมึงพูดมึงจริงๆป้าป๋าดูมันนี่ พี่แก๊ป พี่ทำอะไรฮะ หนูจะบอกทุกคนเลยหนูจะแฉหมดทุกอย่างเลย หนูจะบอกทุกคนเลยว่าพี่จีบหนู
อะไร แล้วจะเอานี้มาฟาดพี่ทำไมพี่อยู่ในคนเยอะๆเนี่ยพี่อายเขา
แดนเซอร์ไงแดนเซอร์ไง
แดนเซอร์อะไร ไว้หน้าพี่หน่อยพี่อยู่ในคนเยอะๆ
หนู ไม่ได้สนใจหรอก หนูจะบอกทุกคนบอก FC ทุกคนเลย
อะไรออมแอม
นี่มันเป็นอย่างนี้แหละป้าป๋า นี่
ป้าป๋าเข้าใจอยู่แต่อย่าพูดไปไกลนะ อะไรแกเปอร์อะไรตีกันมาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
มันไปจับแขนแดนเซอร์ความจริง
ก็จับเฉยๆก็ไม่ตามบทไม่ได้อ่านเลย
แม่ออน พี่แก๊ปมันไปจับแขนแดนเซอร์
เอาอีกแล้วเหรือบักแก๊บ
มึงก็อย่าไปเฮ็ดให้เขาแต่เขาตีหลายแกเปอร์ มึงอ่ะ
แล้วเปิดมันสู้อะครับ
อ๋อคือบอกสั้น <laughs> ก็อย่าบอกไปดิ
โอ้ย ก็บอกแล้วไงว่าพี่ทำงานพี่ทำงาน
อย่าไปเฮ็ด
ทำไม
ก็พี่ทำงาน นี่ไม่เข้าใจพี่อีกแล้วพี่บอกว่าพี่ทำงานก็คือพี่ทำงาน
แล้วเอาอะไรล่ะเอาอะไร
แล้วคอแหม่มเป็นอะไรเนี่ยฮะ
พี่แก๊ปเอาอะไรกับหนูฮะ
พี่ไม่อยากคุยกับออมแอมตอนนี้
พูดมาเลยพูดมาเลย
พี่เบื่อออมแอม
งั้นลงเวทีไปเลย
ก็พี่บอกว่าพี่เบื่อทำไมไม่สนใจกันหน่อย โอ้ย
ไงต่อ เดี๋ยว
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันมันก็ธรรมดาล่ะ
ใน ตัวละครทุกเนี่ยกูเหนื่อยเหนื่อยเล่นอมแอม